ข้อนี้เนี่ยเป็น TOEIC part ที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนักเรียนไปฟังนะครับว่าประโยคไหน match กับภาพมากที่สุดนะครับ ลุยเลย
A.
The historian is carefully examining ancient manuscripts.
B. The archaeologist is carefully excavating ancient artifacts. C. The geologist is studying rock formations near a historical site. D. The architect is designing a restoration plan for an ancient building.
มาเฉลยกันนะครับ ข้อ A บอกว่า the historian historian แปลว่านักประวัติศาสตร์ครับ is carefully examining examine ถ้าเกิดเป็น verb เพียวเนี่ย มันจะลงท้ายด้วยตัว e นะ examine แปลว่าตรวจสอบ examine ตรวจสอบ ancient manuscript manuscript จะแปลว่าต้นฉบับครับ ต้นฉบับนิยาย ต้นฉบับตำรา TOEIC ครูเบิร์ตอะไรก็ว่าไป เขาบอกว่านักประวัติศาสตร์เนี่ยกำลังตรวจสอบต้นฉบับโบราณอย่างระมัดระวังเลย อุ๊ย ต้นฉบับ TOEIC ครูเบิร์ตถ้าขาดไปนะ สอบ TOEIC ไม่ผ่านนะแก B boy ครับ the the archaeologist คำนี้เนี่ยจะแปลว่านักโบราณคดี อาจจะมีตัว A หน้า E ก็ได้หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ความนิยมในประเทศนั้นๆนะฮะ archaeologist นักโบราณคดี archaeologist นักโบราณคดี is carefully excavating excavate excavate ถ้าเกิดเป็น verb เพียวเนี่ยลงท้ายด้วย e นะ แปลว่าขุดค้นหาฮะ ancient artifacts artifacts แปลว่าสิ่งประดิษฐ์ นักโบราณคดีกำลังขุดค้นหาสิ่งประดิษฐ์โบราณอยู่นะแก ancient โบราณ ข้อ สี่ ครับ the geologist ศัพท์ยากกว่านี้ geologist แปลว่านักธรณีวิทยา is studying rock formations near a historical site historical site คือพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ครับ นักธรณีวิทยาเนี่ยกำลังศึกษาชั้นหินใกล้กับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์อยู่นะ และ D dog the architect คือสถาอะไร สถาปนาค่ะ ไม่ใช่ คือสถาปนิกครับ is designing a restoration นักเรียนรู้จักคำว่า restore ปะ restore จะแปลว่าบูรณะซ่อมแซมฮะ restore บูรณะซ่อมแซมเป็น verb เติมชั่นไปอ่ะ restoration ก็จะแปลว่าการบูรณะซ่อมแซมครับ for an ancient building เขาบอกว่าสถาปนิกเนี่ยกำลังออกแบบแผนการบูรณะตึกโบราณอยู่นะ อยากให้มันใหม่กว่าเดิมบ้านครูเบิร์ตเนี่ย แต่บ้านครูเบิร์ตไม่ใช่ตึกโบราณนะ แต่ออกแบบให้เหมือนบ้านโบราณนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันภาพนี้เป็นภาพที่นักโบราณคดีอ่ะขุดหาของบางอย่างอยู่ น่าจะเป็นของโบราณด้วย ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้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 อ B boy ฮะ The archaeologist is carefully excavating ancient artifacts นักโบราณคดีเนี่ยกำลังขุดหาวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์โบราณอย่างระมัดระวังเลยนะ ทวนศัพท์แบบสั้นๆครับ เอาชื่ออาชีพอย่างเดียว historian แปลว่า นักประวัติศาสตร์ historian นักประวัติศาสตร์ archaeologist นักโบราณคดี archaeologist นักโบราณคดี geologist นักธรณีวิทยา geologist นักธรณีวิทยา architect สถาปนิกไม่ใช่สถาปนา architect สถาปนิก architect สถาปนิกจำไว้ให้ดีนะครับ